Samuri คุคุบา
ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธี combo ซามูไรที่ถูกต้อง แน่รอมันเนิ่นนานใช่ปะล่ะผมเองก็รอมันเนิ่นนานเหมือนกันรอว่าตัวเองจะว่างตอนไหน ช่วงนี้ก็เรียนหนักพอสมควรเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมจะ บอกให้ทุกคนทำสิ่งนี้ก่อน เข้ามาที่เมนูตั้งค่าระบบ มาตั้งค่าเวลา skill เนี่ย น่าจะอันนี้ไหม น่าจะอันนี้ หรือไม่ก็อันไหนว่า อันนี้แหละสี่สิบวิ เนี่ย ตั้งไว้สี่สิบวิหรือสามสิบก็ได้ ยังไงก็ได้แล้วแต่คนถนัดเลย แต่ว่าผมอยากใช้สี่สิบ เพราะอะไร เพราะว่านี่ครับ เป็นเพราะ skill สามร้อยสี่สิบเลย ที่จำเป็นต้องตั้ง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายลึกๆกว่านี้อีกว่าทำไมถึงต้องตั้งสี่สิบวิ ก่อนอื่นก็เลือกบอสก่อน อืม นี่แล้วกันเนาะโอปิกาบุตง่ายสุดละ น่าจะเป็นบอสที่ง่ายที่สุดในบรรดา raid ละ ก็คืออย่างที่ทุกคนเข้าใจเนี่ย ผมจะมาเกริ่นก่อนว่า ดาบเดียวเนี่ย มันได้อาชูล่าก็คือ passive skill นี้นะ อาชูล่า อาชูล่าเลมเนี่ย มันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าเกิด combo ไป มังกรพังอาจฟ้าก็ได้ ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ อ่า อย่างที่ทุกคนเข้าใจ แต่ อ่า skill สามร้อย อันนี้ก่อน อันนี้มีความสามารถคือถ้า buff ปุ๊บ มันจะได้ buff นี้ขึ้นมา Flame of War เงื่อนไขของมันคือ อ่าทุกคนเข้าใจนะ มันจะได้มาอย่างนี้ อันนี้ก็คือการไม่ให้ buff ซ้ำนะ เพราะว่ามันจะขี้โกงเกิน การที่เราไล่มัง ดาบเดียวเนี่ยเป็นหนึ่งครั้ง มันจะบวก Flame of War เนี่ยห้าวิ แต่แต่ถ้าว่า ถ้าเกิดเรา ใช้ skill มังกรพังอาจฟ้าเนี่ย ปั้ง Flame of War จะลดไป ยี่สิบ วิ เนี่ย อันนี้คือเงื่อนไขการ combo แบบ เอ่อ ทำให้มังกรพังอาจฟ้า เรื่อยๆ ก็คือทำให้ Flame of War เนี่ยมากกว่า ยี่สิบ วิ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ Flame of War สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด วิ ปั้ง โดด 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 อ่ะ Flame of War ยี่สิบเก้า วิ ปั้ง อ่ะ อันนี้ใช้สามวิสามครั้งแล้วนะ เผื่อทุกคนจะบอกว่า อ้าว ปกติก็ใช้สามครั้งอยู่แล้ว ไม่ครับ ผมใช้ได้เรื่อยๆเลย อ่ะ Flame of War กี่วิ สามสิบวิ ไล่ ปั้ง อ่ะ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เนี่ย แสงจันทร์หมดก็ buff แสงจันทร์ Flame of War กี่วิ สามแปด ถ้าอยากเพิ่มความรัวก็อันนี้ Flame of War หมดก็บ้าไล่ ปั้ง Flame of War เหลือสิบเจ็ดวิ สิบเก้าอ่า Flame of War ยี่สิบแปดวิ แสงจันทร์โดด ปั้ง Flame of War เหลือเจ็ดวิ โดดอีก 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 Flame of War มียี่สิบสองวิโดดอีกโดดอีก มียี่สิบแปดป้างเหลือแปดนะก็ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ก็ไม่ยากนะครับ combo ไม่ยากเลย แค่เข้ามาเช็ค Flame of War เรื่อยๆให้มากกว่ายี่สิบวิ Flame of War ยี่สิบเก้าวิสามสิบเอ็ดวิ อ่าเหลือสิบเอ็ดวิเหลือเรื่อยๆ ยี่สิบเก้าวิแล้วแสงจันทร์จะหมด buff แสงจันทร์กระโดด ป้างอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ยี่สิบห้าวิ ยี่สิบเจ็ดวิ อ่าแสงจันทร์จะหมด buff กระโดด ป้าง อ่า เพิ่มความคูลความคูลผมก็จะกินขนม อ่า Flame of War Flame of War เหลือน้อยแต่ว่า buff มัน reflect recast หมดหมดแล้ว ก็ buff นี้ได้อ่าแล้วก็โดดไป คือ recast เนี่ย ถ้าหมดก็ buff ได้เลยครับไม่ต้องไปรอโหลดดาบเดียวก็ได้ แบบรอโดดสองรอบติดเลยก็ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดู วนไปเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องอะไรมาก อ่า Flame of War เหลือกี่วิสามสิบสามวิอ่าอีกนาน อ่าแสงจันทร์จะหมดปั๊บแสงจันทร์กระโดดอ่ะ นี่ไปเรื่อยๆ อ่า ก็คือง่ายๆก็คือถ้าเอาเข้าใจนะสำหรับผมจะโดด เอ่อดาบเดียวห้ารอบแล้วก็มังกรพังอาจฟ้าหนึ่งรอบ ดาบเดียวห้ารอบมันจะได้ Flame of War ยี่สิบห้าวิ ก็ โดดไปอ่ะ Flame of War หมดไล่ไม้ มันจะได้มาใหม่สามสิบกว่าวิเลย เอ้ยไม่ใช่ Flame of War หมด recast หมดก็ buff ใหม่เลยไม่ต้องรออะไรมาก คุณก็จะมังกรพังอาจฟ้าติดกันได้สองรอบ อันนี้ขี้หมดหรือเปล่า นี่ก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยอ่ะพลังงานพลังโจมตีจะหมด อ่ะ Flame of War ยี่สิบเก้าวิ โดดไป ป้างอ่ะ Flame of War จะหมด buff ใหม่กระโดดไป ป้างเนี่ยก็ได้วนไปเรื่อยๆ Flame of War มีกี่วิสามสิบวิแล้วอ่ะโดน stun รอ buff หน่อย buff หน่อย Flame of War กี่วิ อ่า Flame of War ยี่สิบหกวิยี่สิบห้าวิ อ่า กันชัวร์กันชัวร์เอาสักสามสิบโดด อ่า โดดห้ารอบหนึ่งสองสามสี่ห้า Flame of War กี่วิยี่สิบสี่วิ อ่า ไม่พอ กัน save ไปก่อน อ่าสามสิบวิ ป้าง อ่า buff ใหม่ โดดใหม่ อ่า โดด โดด เรื่อยๆ มันไม่ยากเลย combo ไม่รู้จะลง detail อะไรเยอะกว่านี้ เพราะว่ามันมันง่ายมากนะ แต่ว่าผมเห็นหลายคน <laughs> ไม่ไม่ combo ไม่เป็นกัน ก็เลยจะมาอธิบายให้มันเข้าใจกันเลย มัน combo ง่ายมากเลยนะ แค่เราสังเกต คือผมก็เพิ่งมาเอะใจได้ก่อน skill จะเข้าเนี่ยแหละ เมื่อก่อนก็คิดว่ามันโดดได้แค่สามครั้งแล้วติดเหนื่อยล้าเลย แต่ความจริงไม่ใช่ มันติดเหนื่อยล้าเพราะว่า Flame of War เราหมดแล้วเรา buff มังกรพังงาดฟ้าไป ตอน Flame of War หมด พอ Flame of War หมดเนี่ยแล้วเราโดดมังกรพังงาดฟ้าไปเนี่ย เราก็จะติดเหนื่อยล้า ถ้า Flame of War หมดอะนะ อ่าแสงจันทร์จะหมดก็ buff แสงจันทร์ Flame of War กี่วิยี่สิบแปดวิอ่ะโดด เงี้ยไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรยากเลย Flame of War ยี่สิบห้าวิอ่ะแสงจันทร์จะหมด Flame of War ยี่สิบหกวิ อ่านี่มันติดเหนื่อยล้าหรือเปล่า เดี๋ยวติดเหนื่อยล้าอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า Flame of War หมดเนาะหรือเปล่า เราเผลอไปโดด หรือว่าอันนี้หมด อ่าใช่ ถ้า Flame of War หมดเนี่ย แล้วเราไปกระโดดเนี่ย เอ้ย ถ้า Flame of War ยังมีอยู่ใช่ไหม แล้วเราไปกระโดดมังกรพังงาดฟ้า แล้วแต่ว่าพลังดั่งเทพเนี่ยหมด ก็จะติดเหนื่อยล้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นดู buff ดีๆ ห้ามให้ห้ามให้พลังดั่งเทพหมด ตอนมี Flame of War แล้วไปกระโดด อันนี้ก็ติดเหนื่อยล้าเหมือนกัน พลังดั่งเทพคืนนี้นะ มันจะขึ้น buff ว่า เอ่อ power up เอ้ย power buff power เนี่ย คือพลังดั่งเทพ ถ้า buff power หมด แล้วมี Flame of War เหลืออยู่แล้วเราไปกระโดด ก็ติดเหนื่อยล้าเหมือนกัน ก็มีแค่นี้เลย ง่ายๆ วิธี combo ซามูไรก็คือเราจะได้ buff Flame of War มา สี่สิบ วิ แต่ดาบเดียวเนี่ยมันจะเพิ่ม Flame of War ทุกๆ ห้า วิต่อการใช้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็มังกรพังงาดฟ้าเนี่ยลบ Flame of War ยี่สิบ วิต่อการใช้ หนึ่ง ครั้ง ก็เท่ากับเราต้องเลี้ยง Flame of War ไปเรื่อยๆ ห้ามให้ Flame of War หมด แล้วเราไปใช้ ถ้าเกิด Flame of War หมด แล้วเราไปใช้มังกรพังงาดฟ้าเนี่ย มันก็จะติดเหนื่อยล้าทันทีเลย เพราะฉะนั้นเลี้ยงห้ามให้มันหมด ถ้า buff Flame of War หมด แต่ recast ก็หมดเหมือนกัน แล้วก็ buff อันนี้ใหม่ ให้ Flame of War มันกลับมามีเหมือนเดิม เท่านี้แหละครับ ก่อนใช้มังกรพังงาดฟ้าก็ดู Flame of War ดีๆว่า buff Flame of War เนี่ย มันจะยังมันยังมีพอใช้สำหรับมังกรพังงาดฟ้าไหมสามสิบยี่สิบวิ ถ้ามียี่สิบวิปุ๊บ มากกว่ายี่สิบวิอ่ะยี่สิบห้าชัวร์ๆก็เลยโดดห้าครั้งหกครั้งโดดทีอย่างเงี้ย ก็ เท่านี้เลย ก็อาจจะพูดวนๆงงๆหน่อย ก็อยากให้ กอคลิปได้ไหมแบบปรับความเข้าใจ ไม่ได้ยากเลยคอมโบซามูไร เดี๋ยวลงให้ดูอีกรอบ อันนี้เดี๋ยวปรับเต็มเลย กินขนมขนมกันหน่อย เด็กดี กินเสร็จแปรงฟัน บับบับ ไม่ยากนะ อ่ะก็ โดด โดด Flame of War มังกรพังงาดฟ้า ก็เลี้ยง Flame of War ไปเรื่อยๆ ถ้าผมผมเนี่ยชินแล้วผมก็เลยไม่ต้องดู เอ่อ หน้าแท็บ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ช่วงที่ปรับความเข้าใจได้ก็ กำลังจะปรับความเข้าใจก็เปิดดูอย่างนี้เรื่อยๆอยู่ อืม Flame of War สามสิบวิกระโดดไป แสงจันทร์จะหมดก็ buff แสงจันทร์เนี่ยเรื่อยๆ ไม่ต้องอะไรมาก คอมโบง่าย อ่า Flame of War ยี่สิบหกวิ ก็ buff อันนี้ Flame of War จะหมดก็อยากโดดอีกรอบนึงก็อย่างนี้ Flame of War สิบห้าวิ Flame of War กี่วิสามสิบวิ แสงจันทร์เหลือห้า buff แสงจันทร์ เรื่อยๆ ตัวไม่ยาก คอมโบไม่ยาก สายนี้ ง่ายๆ Flame of War พยายามดูพลังดั่งเทพด้วยนะ ถ้าพลังดั่งเทพหมด แล้วเราไปกระโดดเนี่ย แล้วมี Flame of War ก็ ติดเหนื่อยล้าเหมือนกัน Flame of War สิบหกวิ Flame of War มีสามสิบ เอาแสงจันทร์ Flame of War สามสิบห้าวิ โดด อย่างเงี้ย ก็ช่วงที่ผมฝึกแรกๆผมก็มาดูอย่างนี้แหละ โดดไปเรื่อยๆ อ่าพลัง skill นี้หมด Flame of War มีสามสิบวิเห็นไหม เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าให้ตั้งสี่สิบวิ เพราะว่า ถ้า buff อะไรที่มันพอ Flame of War ใกล้หมดเนี่ยมันจะแจ้งขึ้นมาเลย มันจะโชว์ buff ที่เวลาน้อยที่สุด สอง buff นะ มันจะมีแค่แสงจันทร์กับ Flame of War เนี่ยเลยที่จะโชว์ขึ้นมาเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้ Flame of War จะหมดอยากโดดอีกรอบ กระโดด Flame of War หมด recast หมด อย่างเงี้ยก็ buff ใหม่ Power Up เหลือสี่สิบวิก็อย่าเพิ่งโดด Power Up เหลือสิบสามวิ สิบสามวิก็โดดไปก็เรื่อยๆก่อน Power Up หมดก็อย่าเพิ่งไปกระโดด อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเกิด Power Up หมดปุ๊บ แล้วผมเผลอโดดเนี่ย ดูนะ สิ่งที่ตามมาคือเหนื่อยล้า เห็นไหมมันจะติดเหนื่อยล้าทันที นี่ช่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้ Power Up หมด แล้วไปกระโดด แบบนี้ก็เสียได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เลี้ยง Power Up กับเลี้ยง Flame of War ดีๆ ต้องดูเวลาเรื่อยๆ หก วิกับ สี่สิบ วิ อยากเพิ่มเวลาก็โดดดาบเดียว อันนี้ไม่มีผลนะ แสงจันทร์ไม่มีผลกับ Flame of War มีผลแค่ อันนี้อันเดียว ดาบเดียว เรื่อยๆ อ่ะ เหนื่อยล้ามาแล้ว Flame of War เต็ม กระโดด นี่โดด วิธีโดดสองที มันจะเป็นเน็ต เน็ต อ่ะ Flame of War เนี่ยโดดสองที ได้แค่สูงสุดสองทีนะ ถ้าทีที่สามมันติดเหนื่อยล้าทันทีเลย เพราะฉะนั้นอย่าทำ <laughs> น่าจะโดน โดนอะไรสักอย่าง ช่างมัน ตอนละก็คือมาสรุปกันง่ายๆก็คือ Flame of War เนี่ยมันจะให้ buff เรา ก็คือ ไฟ ฐานสวรรค์เนี่ย มันจะให้ buff Flame of War เนี่ย สี่สิบ วิ แต่ว่ามันจะมี buff เงื่อนไขคือไม่สามารถ buff ซ้ำได้ กี่วิอะยี่สิบห้าไหมประมาณ ยี่สิบห้า วิ recast เนี่ย มันจะ บังคับไม่ให้เรา buff ซ้ำจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ recast หมด พอ recast หมดก็ buff ซ้ำก็จะได้ Flame of War สี่สิบ วิมาฟรีๆใหม่ๆ แต่ Flame of War มันจะไม่หมด ก็ต่อเมื่อ คุณใช้ดาบเดียวเนี่ย กระโดด กระโดดหนึ่งครั้งจะได้ Flame of War ห้า วิ คุณก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงจนให้มันมากกว่า ยี่สิบห้า วิกระโดดพังงาดฟ้า มังกรพังงาดฟ้า มังกรพังงาดฟ้าลบ Flame of War ไป ยี่สิบ วิ มันก็จะเหลือ ห้า วิ สิบ วิ คุณก็โดดไปเรื่อยๆ ให้มันเพิ่มขึ้นมามากกว่า ยี่สิบห้า วิ เนี่ยพอ Flame of War หมดก็ buff อ่า Flame of War มันจะมี cooldown สามสิบ วิ คุณก็ buff ไปเรื่อยๆทำ skill อย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆสาม skill เนี่ย วนไปเรื่อยๆ แบบ Flame of War หมด แต่ว่าติด buff นู่น buff นี่ คุณก็รอ buff อันนี้ไป ติดแก้ยาติด บอสตีหนักต้องรับมือเปลี่ยนเซตอะไรเงี้ย คุณก็รับมือเปลี่ยนเซตก่อน Flame รอ recast cooldown หมด ค่อย buff ใหม่ อย่างนี้ ง่ายๆเลย ก็ อาจจะงงๆกันบ้าง แต่ก็ลองดูหลายๆรอบนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ยากอะ แล้วก็เลยอธิบายให้เข้าใจ แบบนี้ มันค่อนข้างง่าย เข้าใจกันง่าย ไม่ได้ยาก ก็เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปสอน combo ซามูไรของผมก็ห่างหายกันไปนานเลย แต่ว่าก็จะมีคลิปลงมาเรื่อยๆ ไม่ได้ หายไปไหน ไม่ได้เลิกเล่นไปไหน ก็ยังอยู่กับเพื่อนๆทุกคนอยู่ ของอะไรก็ยังหาซื้อมาใส่ให้ตัวเองเพิ่มเรื่อยๆอยู่ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาก แล้วก็ติดตามกันมายาวนานเกือบสองปีสามปีนะครับ ขอบคุณครับ
Samuri คุคุบา